อีกหนึ่งสิ่งที่แฟรี่สังเกตได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สะดุดตามากๆที่หมู่บ้านนี้เขามีสีสันมากๆค่ะได้เห็นเฟื่องฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะก็อดใจไม่ได้ที่จะมาพูดคุยถึงเรื่องของเฟื่องฟ้าที่เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังของที่บ้านใหม่แห่งนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้แฟรี่จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับหนึ่งท่านนะคะที่มีความรู้ในเรื่องของเฟื่องฟ้ามากๆนี่กำลังตัดอยู่เลยสวัสดีค่ะ
เออ ครับ ครับสวัสดีครับ
ตัดอะไรคะเนี่ย
ตัดไอ้สีสันให้มันสวยขึ้นครับเพราะว่ามันจะยาวๆไปแบบนี้มันก็จะดูไม่ดีครับ
สวยขึ้น
เราต้องตัดตัวนี้ออกไป
อ๋อ ให้มันเป็นพุ่มๆนะคะ
ให้มันเป็นพุ่มๆไปครับ
ยากไหมคะกว่าจะมีเฟื่องฟ้าหลายๆสีอยู่ในต้นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่ยากครับ เพราะว่าเทคนิคมันเราเวลาเราต่อยอดต่อกิ่งเราเลือกสีเลือกสันเลือกใบลายใบม่วงใบเขียวอะไรกันนี่มันหลายๆสีนี่ครับ มันก็จะมาผสมผสานกันแล้วมันจะดูหลากสีนะครับ
เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้คนบ้านใหม่เลยนะคะ ดอกก็สวยราคาก็ไม่แพงมาลองจับจองกันได้ พูดได้เลยค่ะว่าคนหมู่บ้านนี้มีอาชีพหลักในทางเกษตรกรรมค่ะ สวนที่เราเห็นเห็นกันนี้ทำกันมากับมือทั้งนั้น
อย่างที่เห็นด้านหลังสวยๆนี้ค่ะก็เป็นไม้ประดับจันผานั่นเองนะคะ
ครับ
อันที่จริงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะจันผาเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าเป็น ไม้อนุรักษ์แล้ว
ไม้อนุรักษ์ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคุณลุงเขาก็มีการนำมาเพาะเองด้วย
เพาะขยายพันธุ์เองครับ
ขยายพันธุ์เองนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถมาซื้อได้ไม่ได้ผิดอะไรนะคะนานไหมคะกว่าจะเพาะออกมาเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้
ครับ ครับ เพาะประมาณสองสามอาทิตย์แล้วยังขยายไปปลูกขยายไปปลูกก็ประมาณสองปีสามปีกันนี่นะครับครับ
เห็นไหมคะว่าคนไทยของเราเนี่ยก็เก่งไม่แพ้ใครค่ะสร้างเป็นต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะให้เราได้
ออกต่างประเทศด้วยครับ <laughs> พูด
ดังไปไกล
ครับ
ถึงต่างแดนทีเดียวนะคะอย่าลืมค่ะมาช่วยกันอุดหนุนด้วยแล้วกันนะคะ
ครับครับ ครับ
ไม่ใช่แค่ไม้ดอกหรือว่าไม้ดัด ไม้ที่กินได้ก็ยังมีอยู่ทั่วไปค่ะ
ตอนนี้แฟรี่มาอยู่ที่บ้านของคุณลุงเจริญค่ะที่บ้านคุณลุงเจริญนะคะมีผักหรือว่าพืชต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแต่ว่าที่เห็นโดดเด่นที่สุดนะคะก็คือผักหวานป่าค่ะเห็นโดดเด่นไม่ใช่อะไรล่ะค่ะเพราะว่าเมนูของทั่วถิ่นแดนไทยวันนี้เราจะมาแกงผักหวานป่ากับไข่มดแดงค่ะเลยต้องขอมาที่บ้านคุณลุงเจริญซะหน่อยจะได้หาวัตถุดิบไปทำแกงกันนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงเจริ
ครับผมสวัสดีครับ
ญ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงผักหวานเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสองชนิดนะคะคุณผู้ชมมีทั้งผักหวานบ้านแล้วก็ผักหวานป่าแล้วรสชาติเนี่ยมันจะแตกต่างไงคะคุณลุงเจริญต้องทราบแน่ๆ
ผักหวาน ครับผม ผัก ผักหวานป่ารสชาติจะดีกว่ามีความพูดถึงความอร่อยของหรือว่าตลาดนิยมก็คือผักหวานผักหวานป่า
อันนี้แหละอร่อยมาก
อร่อยมากครับผมแกงกับไข่มดแดงของของคู่
นี่เห็นที่บ้านของลุงเจริญนะคะมีพืชผักเยอะขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วที่ชุมชนนี้เขามีป่าชุมชนด้วยทำไมคุณลุงถึงต้องมาปลูกผักเองอีกล่ะคะ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือป่าชุมชนอีกทีหนึ่งไม่ให้เป็นเบียดเบียนอะไรมากเกินไป ถ้ามาแบ่งซะอยู่สักบ้านหนึ่งสิบต้นยี่สิบต้นหรือร้อยต้นก็ยิ่งดีก็ยังยังตลาดยังยังแบ่งกันได้บ้าง
แล้วเห็นผักหวานเยอะขนาดนี้กินไหวเหรอคะกินหมดคนเดียวเลยเหรอคะเนี่ยหรือว่าปลูกไปทำอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ก็มีมีชาวบ้านก็ชอบว่าก็มาขอแบ่งขอปันกันอยู่เยอะเลยฮะหรือมีงานมีการเทศกาลอะไรเด็กเขาก็จะมาเลี้ยงแขกเลี้ยงอะไรก็มามามาบอกบอกกันก่อนว่าจะเอานะวันโน้นวันนี้ก็มามาแบ่งกันนะ
อ๋ออ๋อ อืมแบ่งด้วยมีขายบ้างหรือเปล่าคะ
ขายฮะก็ขายมันแต่ขายได้ราคากันเองในบ้านนี่ฮะ
กันเองอ๋อ
ก็คือหรือว่าช่วยบุญทำบุญไปด้วยอะไรด้วยนี่ฮะ
นี่จะเด็ดตรงส่วนไหนของมันดีคะ
อย่างนี้ อย่างนี้ดังเห็นอย่างนี้นะนี่ออกมาอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อ
ออกมาอย่างนี้เลยฮะนี่อย่างนี้นะ
เด็ดเด็ดมาทั้ง
อ่ะเอามาทั้งอ่าใช่เลยฮะปิดปิดปิดตามต้นเอานี่ตามนี้
ยวงเลย อ๋อคือเด็ดมาให้มันพร้อมกันเลยไม่ใช่เด็ดแค่ใบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ อ่าไม่ใช่ฮะส่วนเวลาแกงอาจจะไปแต่งอีกทีหนึ่งฮะ
อ๋อค่ะ
เอาไปแต่ผักหวานมันจะอร่อยอะไร ไข่มดแดงก็ต้องเอาไปด้วย แต่งานนี้ถ้าจะให้ดีต้องผู้เชี่ยวชาญค่ะ ไม่งั้นมีสิทธิ์เจ็บตัวได้ค่ะ
ผักหวานมีแล้วหรืออีกอย่างหนึ่งคือไข่มดแดงค่ะนู่นด้านหลังเขาเตรียมจะแย่แล้วค่ะงั้นแฟรี่ไปช่วยด้วยดีกว่านะคะ โอ๊ยตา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 ยกัดเต็มตัวไปหมดเลยคุณอาโดนบ้างไหมคะ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยค่ะอ้าวแต่นี่คือคุณอากำลังทำอะไรคะเนี่ย
ตอนนี้กำลัง ส่งตัวแม่มดตัวมดแดงออกจากไข่ก็แยกแยกออกจากกัน
อ๋องั้นแสดงว่าตัวมันที่หล่นลงมาเอามาใส่น้ำก็ไม่ตาย
ยังยังไม่ตาย
ยังไม่ตายใช่ไหมเราก็แยกให้มัน
นะครับ พอ แยกออกมาพอตัวแห้งแล้วมันก็ก็ มีชีวิตขึ้นมาต้นไม้ใหม่อีกทีหนึ่งมาขยายพันธุ์ได้ต่ออีก